สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเรียงข้อมูลในโปรแกรม Microsoft Word นะครับซึ่งเราสามารถเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยก็ได้นะครับอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเรามีรายชื่อคนอยู่ ยี่สิบ รายชื่อด้วยกันนะครับซึ่งข้อมูลก็ไม่ได้เรียงตามลำดับตัวอักษรนะครับถ้าเราต้องการเรียงข้อมูล ตามลำดับตัวอักษรเนี่ยเราสามารถทำได้โดยวิธีการดังนี้นะครับลำดับแรกก็ให้เลือกข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการเรียงนะครับอันนี้มีรายชื่ออยู่ ยี่สิบ รายชื่อด้วยกันนะครับเมื่อเลือกข้อมูลที่ต้องการเรียงแล้วก็คลิกที่แท็บหน้าแรกนะครับแล้วก็คลิกที่คำสั่งเรียงลำดับตรงนี้นะครับ หน้าต่างเรียงลำดับข้อความก็จะเปิดขึ้นมาทีนี้ที่หัวข้อเรียงลำดับตามนะครับก็ให้เลือกเป็นย่อหน้านะครับเพราะว่าข้อมูลที่เราจะเรียงเนี่ยอยู่ในรูปแบบของย่อหน้านั่นเองนะครับ ในส่วนของชนิดนะครับก็ให้เลือกเป็นข้อความนะครับ เพราะว่าข้อมูลของเราเป็นข้อความถ้าเป็นตัวเลขก็เลือกตัวเลขถ้าเป็นวันที่ก็เลือกเป็นวันที่นะครับอันนี้เป็นรายชื่อคนก็เป็นข้อความ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะมีตัวเลือกว่าจะเรียงจากน้อยไปมากหรือว่าจากมากไปหาน้อยนะครับเราก็เลือกได้ตามต้องการหลังจากนั้นก็คลิกปุ่ม ตกลงได้เลยนะครับอันนี้เป็นวิธีเรียงแบบง่ายๆก่อนนะครับ จะเห็นว่ารายชื่อของเราเนี่ยก็จะถูกเรียงตามลำดับตัวอักษรเรียบร้อยแล้วทีนี้ในกรณีข้อมูลของเราเนี่ยมันเป็นชื่อกับนามสกุลถ้าเราต้องการเรียงตามชื่อด้วยตามนามสกุลด้วยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีก็เหมือนเดิมครับ ให้เลือกข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการเรียงนะครับหลังจากนั้นก็คลิกที่คำสั่งเรียงลำดับตรงนี้นะครับ เมื่อหน้าต่างเรียงลำดับข้อความเปิดขึ้นมา ตรงเรียงลำดับตามเนี่ยนะเราก็จะเปลี่ยนจาก ย่อหน้าเป็นคำหนึ่งคำสองอันนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าข้อมูลของเรามีหลายคำเนี่ยตรงนี้ก็จะมีคำสามคำสี่ไปเรื่อยๆแล้วแต่แล้วแต่ข้อมูลนะครับอันนี้ข้อมูลของเรามีชื่อกับนามสกุลก็ยังมีอยู่สองคำ ผมต้องการเรียงตามคำแรกก่อนก็คือชื่อนะครับเรียงตามชื่อก็จะเป็นคำหนึ่งนะครับ ชนิดก็เลือกเป็นข้อความนะครับจากน้อยไปหามากอ่าอันนี้ผมลองเปลี่ยนจาก มากไปหาน้อยดูนะครับทีนี้ เราจะเรียงตามนามสกุลจาก มากไปหาน้อยเหมือนกันก็ แล้วตามด้วยนะครับตรงหัวข้อแล้วตามด้วยตรงนี้ก็คลิกเลือกนะครับเป็นคำสองก็คือนามสกุลนั่นเองนะครับก็คลิกคำสองทีนี้ก็เลือกเป็นข้อความนะครับ ตรงนี้ผมจะเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับอ่า ทีนี้ข้อมูลเรามีแค่นี้ในส่วนของช่องที่สามเนี่ยก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ ทีนี้ด้านล่างเนี่ยก็จะมีปุ่มตัวเลือกอยู่นะครับเราลองดูว่ามีอะไรให้เลือกบ้างนะครับลองคลิกที่ปุ่มตัวเลือกนะครับ หน้าต่างตัวเลือกการเรียงลำดับก็เปิดขึ้นมานะครับทีนี้จะมีแบ่งเขตข้อมูลด้วยนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลของเราเนี่ยก็จะมีชื่อกับนามสกุลนะครับแล้วก็จะมีคั่นด้วยเว้นวรรคหนึ่งครั้งนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ จะมีแท็บกับจุลภาคแล้วก็อื่นๆนะครับ เราก็เลือกเป็นอื่นๆนะครับ แล้วตรงนี้เราก็พิมพ์เป็นเว้นวรรคไปหนึ่งทีนะครับ ภาษาที่ใช้เรียงลำดับนี้เราก็เลือกภาษาให้ถูกต้องนะครับ เพื่อความถูกต้องในการเรียงข้อมูลนั่นเอง หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มตกลงได้เลย แล้วก็คลิกปุ่มตกลงอีกที จะเห็นได้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยถูกเรียงตามลำดับตัวอักษรจากมากไปน้อยตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ